คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคนกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะในชุมชนต่างๆอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือที่เรารู้จักกันสั้นๆว่าอสมนะคะนี่เป็นรูปแบบหนึ่งค่ะของการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดูแลสุขภาพของตัวเองครอบครัวแล้วก็ชุมชนค่ะพวกเขาเหล่านี้ทำงานโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆภารกิจของอสมมีอะไรบ้างวันนี้เราคุยกันค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับจะมาให้รายละเอียดกับเรานะครับท่านวิทยาบุรณศิริครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับผม
แต่กี้คุยกันนอกรอบครับผมเกริ่นทิ้งท้ายบอกว่าเป็นหนึ่งอาชีพท่านรัฐมนตรีบอกว่าจริงๆไม่ใช่อาชีพนะครับผมนะครับเพราะโดยส่วนมากที่เราคุยกันเวลาเราลงพื้นที่อย่างที่รายการของเราตอนที่ไปช่วยน้ำท่วมเราก็จะมีพี่ๆอสมมาช่วย
ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม มาช่วย
จริงๆเขาก็จะมีอาชีพเป็นของตัวเองใช่ไหมครับแต่ว่าอสมนี่เป็นเหมือน
ภัยเหลืออืม
เขาก็มีอาชีพเขาอยู่หรือไม่มีอาชีพก็แล้วแต่ว่าเขาเป็นบุคคลที่มีอาสา
อาสา ครับ
มีจิตอาสา
อืมมีใจอยากช่วย
ครับ
ไม่หวังค่าไม่หวังสิ่งตอบแทนจากการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ในกลุ่มนี้ก็มี การสมัครกันมา
อ๋อ
มีการคัดเลือก
ค่ะ
ครับ
ให้เป็นตัวแทนในชุมชนอยู่แล้ว
ครับผม
อืมค่ะ
นะเพื่อ
จุดเริ่มต้นจริงๆของอสมนี่คือมาจากยังไงเอ่ย
คือจริงๆก็คือต้องการให้ประชาชนดูแล
ดูแลซึ่งกันและกันจะได้ใกล้ชิดกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
พี่น้องดูแล ถูกต้องดูแลพี่น้องประชาชนในชุมชนนั้นๆซึ่งมีความสนิทสนมแล้วรู้เป้าหมายรู้จุด
ค่ะ อืม
รู้หมู่บ้าน
คือหมายถึงเขาเป็นคนในชุมชนอยู่แล้วเขารู้จักกันเองอยู่แล้ว
นะฮะรู้ที่อยู่ ครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เราเรียกว่าเป็นผู้มีจิตอาสาครับเพราะว่าเราจะคัดจากผู้มีความเสียสละมีจิตอาสา
อ๋อ
พวกนี้จะคอยดูแลสอดส่องแทน
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ยังไม่พอต้องยอมรับ
อืมใช่
นะครับแล้วจริงๆปัจจุบันเราก็มีพี่น้องอสมทั่วประเทศประมาณล้านกว่าคน
ค่ะ
นะฮะก็มีการสมัครเข้ามาแล้วแต่เมื่อเรามีเครือข่ายตัวนี้เสร็จเนี่ย เราก็พยายามฝึกความชำนาญให้ในแต่ละด้านเพื่อให้ดูแลสุขภาพในชุมชน
ครับผม
ค่ะอ๋อแสดงว่าคนกลุ่มนี้จะคอยเข้ามาช่วยดูแลหน้าที่ของเขาคือจะคอยดูแลกัน
ครับผม
คือเราให้เขาเป็นผู้ที่เป็นผู้ช่วย
ค่ะ
ทางการแพทย์
ครับผมนะครับ
อืม
ช่วยหมอช่วยอะไรเนี่ยต่างๆคือจริงๆถ้าโดยหน้าที่หลักจริงๆเราเอาความชำนาญให้กับเขาก็คือด้านการส่งเสริมเรื่องสุขภาพ
หน้าที่เขาต้องทำอะไรบ้างครับคร่าวๆครับ
ค่ะ
นะสุขภาพมันก็มีหลายรูปแบบนะครับจากเรื่องสุขภาพชุมชนสุขภาพจิต
อืม ค่ะ
นะมุมแม่มุมนมแม่อะไรต่างๆที่ในชุมชน
อ๋อให้ความรู้เขาไปอบรมต่ออย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ครับผมนะครับเพราะอะไรอย่างที่เราเคยไปลงพื้นที่แล้วก็เห็นกันนะครับพี่ๆอสมบางหมู่บ้านก็จะชวนคนอื่นๆมาออกกำลังกายกันสินะครับก็จะมารณรงค์เรื่องราวของอาหารการกินถ้าเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
อืม ค่ะ อาใช่ ค่ะ
ก็แล้วแต่เรา
ของอย่ากินอาหารสุกดิบก็คือจริงๆเขาก็ต้องปรับความรู้แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ท้องถิ่นเขาด้วย
ครับ ถูกต้องมีเรื่องการป้องกัน อย่างโรคติดต่อที่ผ่านมาที่ดังๆมากๆเนี่ยไข้หวัดนก
ครับ
อืมค่ะ
ถูกไหมโรคฉี่หนูโรคอะไรต่างๆเราให้องค์ความรู้โรคเอดส์แม้กระทั่งเรื่องยาเสพติด
ครับ
ที่เราเอาเขาเป็นเครือข่ายแล้วก็ช่วยกันเพราะเขาจะรู้เป้าหมายในชุมชนดีว่า
อ๋อ
ครับผม
ชุมชนเขามีความเปราะบางหรือมีพี่น้องประชาชนของเขาเนี่ยมีอันตรายใดๆบ้าง
ค่ะ
ครับผมนะครับ
เราก็จะให้องค์ความรู้ตัวนี้แล้วให้เขาไปทำ
อ๋อ
กับพี่น้องประชาชน
ด้วยคุณสมบัติเริ่มต้นเขาต้องมีความรู้เกี่ยวกับสุขภาพมาบ้างไหมครับหรือว่าเน้นที่จิตอาสาเป็นหลักก่อนแล้วค่อยมาอบรม
ส่วนใหญ่ก็มีการสมัครเข้ามาแล้วก็มีการคัดเลือก
อ๋อคือเราก็ต้องไปเช็คดูว่ามีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกเหมือนกัน
อ๋อ
ครับครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
อืมค่ะ
บางที่ก็เป็นอายุมากเลยก็มีอย่างสมุทรปราการไปเจอก็งงบางทีอายุ70กว่า
โอ
โอ้โหแต่ใจอาสาอ่ะมีจิตอาสา
ก็คือ้ ทำโดยตลอดแล้วก็อยากทำด้วยใจแล้วก็สุขภาพก็ดี
อืม ค่ะ
ตัวเขาก็ดีด้วยคือเขาต้องเป็นคนดูแลสุขภาพถ้า70แล้วยังทำงานได้แข็งแรงก็แสดงว่าต้องมีแบบเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพก็เลยอยากจะแบ่งต่อลูกหลานอืม
อ๋อ ค่ะ อืม แชร์ให้คนอื่นได้นะแต่ถือว่าเป็นที่พึ่งที่ดีในแต่ละชุมชนนะคะเพราะอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าบางทีเนี่ยห่างไกลหมอคนคนนี้กลุ่มนี้ก็เป็นตัวแทนช่วย
คือเขา จะอยู่ตรงนั้นเลยไง
อืม
แล้วเราก็ไวแต่ต่อไปเนี่ยโครงการใกล้บ้านใกล้ใจก็คือรพสตหรืออนามัยเก่าเนี่ยเราให้ดูแลเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเบาหวานความดัน
เป็นโรคที่เป็นกันเยอะใช่ไหมคะให้ความ
อืม
ยอดฮิตเลย
สำคัญ
30-40% ของคนไข้ในเมืองไทยส่วนใหญ่ก็เบาหวานความดัน
อืม
และตอนนี้เราก็รณรงค์ว่าลดหวานมันเค็มเพื่อที่จะให้ดูแลเรื่องสุขภาพ คนกินยาวัน100 ล้านกว่าเม็ด
โห
โอ้คิดเป็นมูลค่าจริง
ใช่ไหม ถ้าเราคิดทั้งมูลค่าทางเศรษฐกิจแต่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพของพี่น้องประชาชน
ๆครับผม
ค่ะ
เพราะนั้นตอนนี้ก็มีการเรื่องการรักษานะครับว่าดูแลเรื่องสุขภาพทำยังไงเอาเนี่ย
อืม
วันที่20เนี่ยวันที่20วันอสม
ครับ
ค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมตัวนี้ให้เขาองค์ความรู้ให้เขาเรื่องดูแลเรื่องเบาหวานความดันยังไง
ครับผม
เพื่อที่จะเซฟอายุของพี่น้องคนไทย
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็มีการให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างจะ เจือจางหรือหายไปเนี่ยอันนี้ก็พลิกฟื้นกลับมาให้อยู่ที่รพสตเพื่อการ
ครับ อืม
อืม
ดูแล
เพื่อจะได้เป็นการแลกเปลี่ยนด้วยเพราะภูมิปัญญาท้องถิ่นแต่ละที่เขาก็จะมีดีไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ครับ
อาจจะได้เป็นองค์ความรู้มารวมกันตรงกลางแล้วก็จะแลกเปลี่ยน
ครับอันนี้ก็เป็นการลดยาแผนปัจจุบัน
อ๋อ
อืมคือวิธีดูแลตัวเองพื้นฐานอย่างนี้
ซึ่งอา จจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเขา
อือหือ
นะก็มีการใช้แพทย์แผนไทยเข้ามาช่วย
อืม
อ๋อ
นะตอนนี้เขาก็เริ่มจากการคัดกรองก่อน
ค่ะ
นะล้านกว่าคนตอนนี้ที่เริ่มคัดกรองมา
ครับ
ค่ะ
เราก็พบผู้ป่วยก็เอาสมนี่เข้าไปช่วย
อืม
อ๋อ
สืบเสาะหาว่าใครเป็นโรคอะไรมาแล้วก็เริ่มจากการป้องกันแล้วครับตอนนี้ต้องดูแลเรื่องการป้องกันเรื่องอาหารการกิน
ตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ต้นของเหตุเลยดีกว่า
เราพบว่าสิ่งนี้มันน่าจะดีแล้วพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ย้ำว่าคนไทยควรจะเริ่มจากตัวนี้
ค่ะ
อืม
นะครับไม่ใช่รักษา
ถ้าป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่า
กินแต่ยาบริโภคแต่ยามันก็สุดท้ายก็ไม่ไหวและประมาท
อือหือ อืม
ก็คือวันนี้ประมาทกันมากคือบริโภคอย่างช่วงนี้ช่วงหน้างานใช่ไหม
ค่ะ
เดือนมีนาเนี่ยงานบวชงานแต่งเยอะมาก
โอ้เต็มที่
ทุกคน
<laughs> ช่วงปาร์ตี้สังสรรค์เยอะ
ก็ ช่วงนี้ก็ทานอย่างเดียวพอทานก็เสียดายก็ทานไปช่วยงาน
อ่าฮะ อือหือ
ทานไปทานมากลับไปฉันกินยา
<laughs> คิดว่ายาช่วยได้
เอายาช่วยได้ก็นี่แหละไม่ใช่ไม่มันเป็นสิ่งที่ต้องปรับพฤติกรรม
อืม อือหือ เพราะฉะนั้นในแง่ของการป้องกันเริ่มต้นคือไปบอกก่อนว่าดูแลตัวเองยังไง
ค่ะ
ครับ
รักษาตัวเองยังไงออกกำลังกายและใช้วิถีชีวิตยังไงเพราะเราอย่างที่เราไปคุยกันเนี่ยครับจะเจอพี่ๆอสมจะรู้จักเลยคนในหมู่บ้าน
อืม ค่ะ รู้จักคนนั้นคนนี้เป็นใคร
บ้านนั้นอยู่ตรงนี้บ้านนี้อยู่ตรงนั้นคนนั้นมีคนพิการอยู่ตรงนี้คนนั้นเป็น
ถูก
เออใช่ใช่ใช่
โรคนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคนนั้นขาดยาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
คือที่ผ่านมาเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเราได้รับการดูแล
ครับ
จากพี่น้องอสมกับพี่น้องประชาชนในช่วงมหาอุทกภัยเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
โดยเฉพาะการส่งยาระหว่างที่ไม่มีใครไปถึงหมู่บ้าน
อืม
เขาเป็นผู้เผชิญกับเหตุด้วยเขาก็
ครับ
ค่ะ
ดูแลตัวนี้ด้วย ตัวนี้เราเข้ามาช่วยเราก็เลยเสริมทักษะด้านการฟื้นฟูอีก
ครับ
ตอนนี้เข้าไปฟื้นฟูดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยก็ใช้พี่น้องอสม
เข้าไปช่วยฟื้นฟูเพิ่มเติมอีก
ครับแล้วก็ในอย่างเงี้ยตอนนี้หมอกควัน
ค่ะ
อืม
ก็ต้องใช้อสมมีปัญหาเดือดร้อนอะไรก็พาไปหาหมอช่วยให้คำแนะนำโดยเฉพาะโรคนะ
เป็นกลุ่มคนที่น่ารักมากเพราะจริงๆช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาเขาเห็นประโยชน์เขาจริงๆ
อือฮึ
เขาเข้าถึงที่จริง
ก็เนี่ย ท่านนายกก็คาดหวังอยากจะให้พี่น้องประชาชนวันที่ 20เนี่ยท่านก็จะพูดกับพี่น้องอสม
ๆค่ะ
ครับผม
นะโดยเฉพาะเหตุภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นในบ้านเราเราก็จะใช้พี่น้องอสมเนี่ยเป็นเครือข่ายในการดูแล
ค่ะ
ครับผม
1 คนต่อ20หลังในหมู่บ้านนะเขาก็สามารถดูแลแล้วก็คอยสามารถที่จะบอกเหตุต่างๆได้
ครับผมนะครับในวันที่
ค่ะ
20 นะครับที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงนะครับก็คือวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติคือวันอสมนั่นเองกิจกรรมที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้าง
35 ปี
35 ปี
ตั้งแต่ปี
ครับผม ครับผมนะครับในงานจะมีไฮไลท์มีกิจกรรมอะไรเด่นๆนะครับ
2520 ปีนี้ปี 2555 ก็เนี่ยฮะรณรงค์เรื่องเบาหวานความดัน
อ๋อไปให้ความรู้กัน
ให้ความรู้เขา ครับเพื่อที่จะเข้าไปดูแลคนในชุมชน
ในงาน
ครับผมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจะบอกว่าอาชีพอีกแล้ว
อืมค่ะ <laughs>
<laughs> เป็นอีกหนึ่งพี่ๆหลักเลยนะครับที่เข้าไปให้ข้อมูลแล้วก็เป็นส่วนที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับได้ไงก็ต้องฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับพี่ๆอสมมาบอกอะไรก็ต้องเชื่อด้วยนะ
ค่ะ ใช่
กรุงเทพเนี่
พอเขา
แล้ว
ยกรุงเทพไม่มีอสม แต่มีอสส
อ๋อ
อืม
เขาเรียกอีกแบบหนึ่งอสส
ครับผม
กรุงเทพก็มีอยู่เยอะ
แต่เป็นกลุ่มคนที่มีจิตอาสาเหมือนกัน
ก็ชักชวนเยอะๆกรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพต้องดูแลอย่างดี
ครับผมนะครับแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมที่นั่งอยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนนะครับมีพี่ๆอสมให้ความร่วมมือกับเขาด้วยนะครับทั้งหมดก็คือเพื่อความมุ่งหวังที่ดีต่อสุขภาพของพวกเรานี่แหละถือว่าเป็นประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับวันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ครับสวัสดี
มากนะครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะเอาละค่ะอย่าลืมนะคะมีโอกาสก็ไปร่วมงานนะคะ20 มีนาคมนี้ค่ะทั้งเรื่องของเบาหวานความดันสำคัญนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเล่นเกมกันค่ะ